ทีละหมายเลขคะ
พบแล้วกรรมการนั่นนี่ไปออกออกนายแบบมาอย่างไรนี่
จิตจิตตอนรอบนี้เดินไปข้างหน้าใช่ไหมอ่ะ
อ่ะเดินเลยครับ ใช่เดินทีละคนกับชุดแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับใจเย็นใจเย็นอ่ะมายืนรอมายืนรอมายืนรอหมายเลขสอง
พี่กำลังเดินไปหมายเลขสองนะฮะโอ้หนูถ้าจะอุ้มขนาดนั้น
หมายเลขหนึ่งกัน เดี๋ยวกะกับคนกะกับคน
โอ้ก้นงามขนาดเลย ไอ้นั่นนี่ก้นงามขนาดเลยก็ว่ากูหันก็ตะหลังอีก
ดอกนะครับดอกอย่าลืมนะครับดอกให้ด้วยอ่ะหมายเลขสองเดินครับ หมายเลขสามยืนรอตรงนี้ก่อนอ่า
เออเออเออชอบชอบชอบเตียวในสองจานยังต่ำกูหันละขอบเตียวในนะโอ้สี่ห้าหนูเตียวในหนูจะใส่อย่างน้ำเหลือเนี่ยมึงพุ่งซักนะมึงเผิงแฟบแอ
อ่ะหมายเลขสามเดินได้เลยหมายเลขสี่มายืนรอตรงนี้เลย
ใช่ไหมสี่ค่ะ หนูจะมิดชิดไอ้อย่างขนาดนั้นกลัวกระเทยหันเตียวหันคุยไว้ไหนใส่เตียวขายาวใส่เตียวขาสั้นมือขางอะไรอย่าง ขางไว้เงี้ยว เชิญค่ะ
ว่ามาได้เนอะรอยยิ้มเป็นนะฮักเนอะคนเนี้ยเออ
ไหนไหนหันมายิ้มให้พี่หน่อย
รอยยิ้มมีเสน่ห์รอยยิ้มมีเสน่ห์อ่ะหมายเลขสี่เดินครับ หมายเลขห้าเชิญเลยครับ
อันนี้ชอบจริงและสงสัยมากว่าเขาเป็นใครเออ
คนนี้คนนี้เอวดีคนนี้เอวดี
คนเต้นหน่อยลูกเต้นหน่อยนิดนึง
อ่าเอวก็ หวังไป
ไม่อดัมก็แอปเปิลไม่แอปเปิลก็มาเบรกกูว่า อะไร
รอครับรอเดี๋ยวพี่จิตบอก
ยังยังยัง
อ่ะเดินเลย
เดินเลยค่ะ
หมายเลขหกมาครับหมายเลขหก
พี่ตั้มพี่ตั้มพี่ตั้ม พี่ตั้มดูสดชื่นเหมือนบ้านตัวเองอะ
หมายเลขหกรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
พี่ตั้มเออหนูหมายเลขหกยืนตรงนี้สี่ชั่วโมงครึ่งเชื่อกู แล้วมึงยกมือไหว้มึงยกมือไหว้มึงยกมือไหว้ไหว้ขอบคุณพี่ตั้มหน่อยพี่ตั้มน้องเดินไม่ไหวไม่มีแรง
โอ้
เอ้ย พี่ตั้มแป๊บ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 หนูไหว้บ้างเอาวะ
อ่ะเดินโชว์ตัวได้เลย
เอาไม่เอาเนาะโอเคอย่าเพิ่งไปลูก
เอาละกันเดี๋ยวมาแล้วอ่ะเดินครับเดิน คนต่อไปหมายเลขเจ็ดมาเลย ชื่นชอบหมายเลขไหนบัดนี้ลืมดอกไม้นะครับดอกไม
อ๋อพี่ตั้ม ใช่ใช่ใช่พี่ตั้มก็ชอบแบบนี้
้
หนูมาสวัสดีใกล้ๆให้ใกล้ที่สุดฉันอยากเห็นว่าใกล้ใกล้ที่สุดได้แค่ไหน ใกล้กว่านี้อีก
ลงไปนั่งตักเลยอันลำเหลือเนาะ
เออนั่งตักเลยลูกนั่งตักเป็นกูขึ้นควบแล้วมึง
อ่ะลวดเดินได้เลยครับหมายเลขเจ็ดหมายเลขแปดเชิญครับ
อ๋อยน่ารักอ่ะก็เป็นราชินีกูล
อย่าลืมอย่าลืมดอกไม้นะครับดอกไม
ดอกไม้นะซื้อหนาซื้อหนาซื้อหนาบอกดิฉันได้นะคะ
้
พี่ตั้มให้ทักไหมคนเนี้ย
อ่ะยิ้มหวานยิ้มหวาน
คนนี้ทักไหมคนนี้ทักไหมเดินแวะพี่ตั้มแล้วทักแล้วเขาก็เดินไปค่ะจริงๆพี่ตั้มควรนั่งเป็นกรรมการอ่ะพูดจริงโอ
เอ้าจัดดอกให้อ่ะเดินโชว์ตัวได้เลยครับหมายเลขเก้ามาเลยครับ
ยดอกไม้ขนาดนั้นน่ะ พี่ตั้มหนูว่าจริงๆนะขับรถไปกดเงินมาอีกสักหมื่นสองอ่ะ กดแล้ว
ชุดชุดชุดเขาเรียกอะไรชุดมวยไทยอ่าหมายเลขเก้านะครับชื่นชอบก็อย่าลืมดอกไม้เป็นกำลังใจเดินได้เลยครับ
หมายเลขสิบเอ้า จิตจิต
หมายเลขสิบโอ้โหหุ่นว่าไม่ได้เลยนะ
อันนี้คือสดชื่นเวอร์ดิฉันอยากบอกว่าสดชื่นเวอร์ ชาติหน้า
สดชื่นสดใส
คือตอนนี้เอาไม่ได้เอาเป็นผัวไม่ได้แล้วแหละชาติหน้าเกิดมาแล้วค่อยเจอกันอีกรอบแล้วกัน
ทำไมอ่ะ ขอให้เจอกันในชาติหน้าเนาะ
พี่ตั้มขา
<laughs>
ฟ้า
พี่ตั้มบอกเขินเขินอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดินได้เลยครับหมายเลขสิบนะครับ
ฝากนั้น ขอบคุณค่ะ
หมายเลขสิบเอ็ดครับมาเลยนี่คนนี้เป็นผู้โชคดีด้วยนะ
อ่าอันนี้นักมวยนะอันนี้นักมวยนักมวยนักมวย
ได้รางวัลได้รางวัลเมื่อกี้
อุ้ยแต่ก้น
โหนับซิกแพคได้เลยนะเนี่ย
พี่ตั้มก้นแน่นมาก
สองสามสี่ห้าหกมีแปดแพ็คด้วยกันสุดยอดมากคนนี้ อ่ะช่วงนี้กรรมการก็ให้รางวัลพิเศษอยู่ด้วยนะครับสำหรับรางวัลต่างๆนะครับถ้าพร้อมแล้วสิบเอ็ดเดินเลยครับสวัสดีพี่ตั้มด้วยนะครับขอดอกไม้กับพี่ตั้มนิดนึงแล้วกันอ่า ฮะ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 พี่ตั้มนี่นะ
ใช่ค่ะ
หมายเลขสิบสองครับ
พี่ตั้มพี่ตั้มพี่ตั้มซื้อดอกไม้เหมือนซื้อป๊อปคอร์นน่ะ พี่ตั้มอ่ะหนูเดินไปหาพี่ตั้มเดินไปเลยลูก
อ่ะเดิน สวัสดีสวัสดีพี่ตั้มด้วยขอดอกไม้นิดนึงนะครับ เอ๊ะรู้แลดูเหมือนรู้จักพิเศษนะพี่ตั้มคนนี้ อ๋อรู้จักกัน
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะหมายเลขสิบสามครับ อย่าลืมนะจ๊ะดอกไม้ทยอยซื้อได้เรื่อยๆนะครับดอกไม้นะดอกไม
อันเนี้ย อัน้เนี้ยเหมือนตบจริงต่อยจริงนะคนเนี้ย พี่ตั้มพี่ตั้มใจเย็นแม่ใจเย็นแม่หมายถึงว่าให้หนูไปเคลียร์ทางคนนี้ไหม
เบาได้เบาเออทางนู้นบอกมา
แป๊บนะ คุณก็เหมือนกันค่ะ เออชะนีฝั่งเนี้ยชะนีเก็บอ่ะฝั่งนี้ชะนีเก็บเลยลูกชะนีเก็บ
สิบสามเดินเลยครับสิบสามเดินขอดอกไม้เลยครับสิบ
คนไหนมึงคนนี้น่ารัก
สี่ครับอ่า คนนี้ก็ว่าไม่ได้นะเนี่ยกรรมการเคร่งเครียดเลยทีเดียวหนุ่มเซ็กซี่จะเป็นของใครเดี๋ยวมาลุ้นกัน
คนไหนปากกาคือคนไหนคนนี้อ่ะหนูมานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกมา
อยากกรรมการอยากจะพิจารณาหมายเลขไหนพิเศษเอามายืนปะกันนี่ก็ได้เนอะบอกได้เลยเดี๋ยวจะได้เชิญ กรรมการท่านนี้พิจารณาพิเศษไหมครับ ยืมกลับไปบ้านได้ครับผมได้ได้ได้เดี๋ยวจัดให้ครับพี่ <laughs> อ่ะสิบสี่เดินเลยครับผมเดินขอดอกไม้หน่อยนะ ขอดอกไม้ ขอน้ำดื่มจากพี่ตั้มก็ได้นะครับถ้าเดินเดินหิวหิวเหนื่อยเหนื่อยไม่ไม่มีน้ำกินอะไรอย่างนี้อ่ะสิบเจ็ดมาเลยครับ
โอ้ ขอเสียงปรบมือจาก
นักกีฬาว่ายน้ำคนนี้เอ
สปอนเซอร์ของเรานะคะเชียงใหม่นิวค่ะไทยนิวส์ค่ะ
อ
เข้าใจความหมายไหมเข้าใจความหมายไหมคะ
ชอบตุ้มหู ใช้เวลานานไหมกว่าจะระเบิดได้ขนาดนี้
นานอยู่ครับ
มันเจ็บก่อน มันเจ็บเนาะเหมือนเวลาไประเบิดหูอื่นเนี่ยมันก่อน
หมายถึงว่าถ้า
มันเจ็บเลย
ถ้าพี่โดนขนาดนี้พี่ก็จะมาเจ็บ พี่ต้องใช้เวลาไง
เออ อ่ะหมายเลขสิบเจ็ดเดินขอดอกไม้ได้เลยหมายเลขสุดท้ายครับสิบแปดมาเลย อ่ะพี่ตั้มใส่ซองให้ติ๊กติ๊กฮะฮะรางวัลพิเศษ
พี่ตั้มพี่ตั้มใจเย็นนะพี่ใจเย็นนะใจเย็นนะ อันที่ไม่ใช่ว่าวัดพระบาทน้ำพุนะพี่
<laughs> อ่ะหมายเลขสิบแปดครับเชิญเลยขอคะแนนจากท่านผู้ชมได้เลย